กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย มื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเนาะครับเนาะ ตามมาหาปู่ ห้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับ อ่าซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าแต่ว่าทางทีมงาน บ่ได้มาลงคลิปเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมา อ่ากราบไหว้พร้อมกับมาชม บารมีของ อ่าพ่อปู่ นะครับพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ ครับว่าเบิ่งต้นขามใหญ่ครับ เอฟ ซี ต้นขามใหญ่เคยให้โชคลาภเนาะครับเนาะเฮาสิได้เข้าไปหา อ่าไปชมนำกันนะครับเด้อว่าต้นขามใหญ่นี่ อ่าเคยให้โชคลาภผู้เพื่อผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะแล้วก็มาเบิ่งองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นเฮ็ดบ่คือผู้ใดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่าวาด อ่า ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็เฮ็ด องค์บ่คือผู้ใดเนาะครับเนาะ ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับแล้วก็สิพาเข้าไปส่องเบิ่งต้นขามใหญ่นะครับเนาะ ว่ามีตัวเลขอะไรแน่นะครับเนาะเข้าไปหาปู่เพิ่น อธิษฐานจิต ตรงนี้คือสิเป็น อ่าสิมเก่าโบสถ์เก่านะครับ เอฟ ซี อ่าเป็นศิลาแลงนะครับ เป็นของดังของเดิมของเก่าของแก่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือบักต้นมะขามใหญ่มีสองต้นนะครับ เอฟ ซี ครับ
ในสถาน
เห็นบ่ครับอู้
ณสถานที่แห่งนี้
เป็นสถูปเก่าครับเอฟ
โปรดลงมาประทานพรให้สายบุญสายเอฟ
ซี ครับ นะบาดนี้พายางเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ
ซี ของเบิกทรัพย์นาคีราคา เอฟ ซี ทางบ้าน ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองสิ่งใด
อืม นี่ครับนี่ครับนี่ครับครับเนี่ย
ขัดขอให้ผ่านพ้นไปได้บ่ว่า
อ่ะบาดนี้ ขออธิษฐานเอาอยู่ฝั่งนี้ใกล้ๆต้นมะขามกระซิบกับองค์ภูมิองค์หยังนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ สาธุสาธุครับ ขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางโลกาเทวดา อ้าว ปู่คนรักสมรักษาอยู่หน้าสถูปในแห่งนี้ครับ ขอให้ ประทานพร ให้กับ เอฟ ซี ของผู้ขา พ่อไสวพารวย ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนผู้เขามาชมคลิปนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ขอให้ยอดอ่ากดติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ของพ่อไสวพารวยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอย่าให้หยุดอย่าฉุดอย่าให้อยู่ให้พุ่งขึ้นเป็นล้านล้านวิว แต่ละคลิปละคลิปก็อย่าให้ต่ำกว่า สี่หมื่นห้าหมื่นหรือเป็นแสนขึ้นไปเด้อครับเด้อ คนติดตามก็ให้เป็น สี่แสนห้าแสนนะครับเนาะยอดไลค์ยอดแชร์ของผู้ค้า ขึ้นไปพุ่งขึ้นไปนะครับเนาะคนเขาชมแต่ละคลิปละคลิปนี่ครับเนาะให้เป็นแสนๆคนเด้อสาธุปู่เอ้ยลูกาเทวดา ขอโชคขอลาภบังเกิดกับ เอฟ ซี ของผู้ค้าเด้อ สาธุสาธุครับ เอฟ ซี ครับ เฮาสิมาส่องเบิ่งตัวเลข อยู่ ตรงนี้เนาะครับเนาะ แปลกๆครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดบ่ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
อย่างนั้นหาลอย
อืม เอาครับ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เห็นเป็นตัวเลขตัวใดบ่ครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อไสวก็เห็นนั่นแหละครับแต่ว่าให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาก่อนว่าสิเป็นตัวใด <coughs> ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับว่าสิเป็นตัวใดแต่ว่าสายตาเห็นแล้วครับ แต่ว่าสิคือกันบ่นะครับเนาะ สิคือกันบ่ให้เบิ่งเอานะครับ แต่ว่าเบิ่งพ่อไสวเห็นแล้วครับ สิเบิ่งคือกันบ่เดี๋ยวพ่อไสวสิเฮ็ดตัวเลขขึ้นไว้ทับไว้ให้เบิ่งนะครับเด้อ
กดแชร์กดรูปกระดิ่งเข้ามานะครับเด้อว่าบ่ได้พลาดครับ การที่มาถ่ายทำนะครับเนาะอยู่วัดเจดีย์เก่าครับ
อืมเอา
เก่าอยู่
เบิ่งกันครับ เอฟ ซี ครับ
มีพญานาคเนาะ
เฮา นั่นล่ะก็สิ
อย่างสวยงาม
เบิ่งตัวเลขอยู่ต้นมะขามแล้วนะครับเนาะอันนี้ต้นมะขามเก่าแก่นะครับ เพิ่นพร้อม ตั้งบ้านเพิ่นบ่ เอฟ ซี ครับมีอยู่สองต้นนำกันต้นหนึ่งอยู่ในสถูปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
อ้อมๆกับเจดีย์แห่งนี้นะครับเด้อ ผู้หาเจ็ดงวดที่ผ่านที่ผ่านมานะครับเนาะเขาเก็บเกี่ยวงวด
อืม
สามศูนย์กับเขาด้วยครับเด้องวดที่ผ่านมาเขาห้าเจ็ดครับ
ครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งเอาถ้าเห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดตัวเลขประกอบอีกทีหนึงนะครับเนาะ
ที่นะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ มาเป็นกำลังใจท่านช่องนะครับเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเด้อลมก็เย็นๆหนาวๆ
ครับเอฟซี อืมครับผม เอาบาดนี้ก็เห็นคักๆกันเนาะพ่อไสวก็เสร็จจะเลยฟังนะครับเด้อ เห็นเป็น หนึ่งห้าเก้าครับ เอฟ ซี ครับ
ใส่สวนผักสมัยเก่านะครับเรามาก่อ
เห็นหนึ่งห้าเก้าเนาะครับเนาะ
ล้อมรอบต้นมะขามใหญ่นะครับต้นมะขามใหญ่
แต่ว่าก็สิเบิ่งอีกทีหนึงนะครับว่า อ่าเมื่อเขามุมมืดแล้วมันจะเป็นเลขตัวใดแต่ว่าเลขเรียงกันอยู่นี่ เป็นหนึ่งห้าเก้าหรือหนึ่งหกเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ รูปร่างลักษณะคล้ายๆนะครับเด้องามกันเรียงกันหลายสายอยู่ครับ เอฟ ซี สายตาที่เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา
อย่างสวยงามเลยครับ
อีกเท่นึงนะครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกทีหนึง ต้นมะขามต้นนี้เป็นต้นมะขามเก่าแก่นะครับ เอฟ ซี เก่าแก่มากเนาะครับเนาะ แต่ละทีมงานแต่ละคนก็อยู่กับคนละจุดละจุดเพราะว่าเบิ่งซองไปคนละ ทิศละทางนะครับเนาะลาปัดในเฮาก็สิเข้าไปหาปู่ ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดครับ เอฟ ซี ครับ
เก่าแห่งนี้ ต้นมะขามใหญ่นะครับเนาะ
แต่เคยไปที่ที่ทุกที่ทุกที่เนาะครับต้นมะขามนี่ให้โชคทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นข้างหลังอีกครับต้นต้นนั้นดำปึ๊ดเลยครับ ต้นนี้เราเห็นไว้ก่อนตัวนึงนะครับเนาะ
ขามใหญ่ครับกอดสามคนกับผมนะครับเด้อครับก็มี ปั่นพญานาคนะครับเนาะรอบๆแต่ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็มาสร้างถวายนะครับเนาะ
เอาบาดนี้สิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะครับเอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
มีพญานาคสององค์ครับ
ครับต้นมะขามอยู่หันเกิดอยู่ในสถูปเลยครับเด้อ ก็บ่กล้าเข้าไปเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาหยังล้อมไว้ครับ มีคนเข้าไปจุดธูปจุดเทียนอยู่ดอกครับ เอฟ ซี แต่ว่าเราก็ส่องเบิ่งเอาเนาะครับเนาะส่วนที่เห็นเลขตัวใดเนาะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเบิ่งตั้งกล้องให้เด้อครับเด้อ เอาครับ อันนี้คืออยู่ในสถูปเพิ่นเนาะครับเนาะเกิดขึ้นในสถูปเลยครับ เอฟ ซี สถูปตัวนี้เป็นก็อาจจะเป็นเจดีย์เก่าเป็นสถูปเก่าเนาะครับเนาะเพิ่น เอ่อที่ขึ้นมาแต่นานแล้วครับแต่ทางทีมงานก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเนาะครับเนาะ มีโอกาสเข้ามา พาซองเมืองโชคเมืองลาภเนาะครับบุญวาสนาเฮาเคยได้มาทำมาก่อสร้างไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ก็สิได้ไปนำกันเนาะครับเนาะ เอา บาดนี้ก็ ให้เบิ่งเอาเนาะครับ ส่วนตัวเลขก็เห็น ขึ้นให้เบิ่งอยู่หั่นล่ะครับแต่ว่าสิ
เก่าแก่ของเขามานะคะแต่ว่าแปลกมีต้นมะขามอยู่ต้นมะขามใหญ่สามต้นนะคะ
อืม อืม มีเครือไม้ใหญ่ๆครับขึ้นอยู่ข้างต้นมะขาม เครือไม้ใหญ่ๆครับสิ
ซี่ทุกท่านเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะมื้อนี้พามากราบไหว้พระธาตุเก่าแก่ได้ยินข่าวว่าปู่
อืม โดยรอบของอ่าเจดีย์นี่นะครับเนาะสิปกติแล้วสิบ่มีต้นไม้เข้าไปเกิดใส่เด้ครับ แต่ว่าตรงนี้มีต้นมะขามใหญ่ไปเกิดใหม่ใส่ก็พอมีเครือไม้ใหญ่ๆพร้อม เอฟ ซี ครับนะ เพิ่นก็ได้ล้อมรอบไว้นะครับเนาะมีขันดอกไม้ดอกไม้คนมาขอโชคขอลาภไม่ได้ไปตามๆกันได้ครับ เอฟ ซี ครับบ่ธรรมดาครับนะ สิพาย่างเบิ่งครับ เอฟ ซี เอาย่างไปเบิ่งครับเห็นบ่ครับ หลักฐานการมากราบไหว้ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ขันดอกไม้ดอกไม้เต็มอยู่ครับ เอฟ ซี ก่อนสิเข้าไปเนาะครับเนาะก็เลยมาเห็นตัวเลขอยู่นี่ อ่า ข้างนี้มีข้างเดียวครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เอา เห็นชัดบ่ครับ เอฟ ซี ครับ แปดสองห้าสี่หกเก้าหกครับ เอฟ ซี สิตรงกับ อ่า เลขฝันหลวงพ่อบ่เฮ้อเลขหลวงพ่อฝันบ่เฮาก็สิไปฟังความฝันของหลวงพ่อนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่น ฝันนิมิตไว้แล้วครับแต่ว่าตัวเลขที่ตรงกันบ่หั่นเฮาก็เข้าไปเบิ่งไปฟังเพิ่นเว้าอีกทีหนึงเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ว่าเพิ่นฝันจังไดเพิ่นเว้าจังไดเนาะครับเนาะอันนี้เฮาก็เบิ่งไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับ อยู่ทางเขาเห็นโดยบังเอิญครับ เอฟ ซี อ่ะ แปดสองห้าสี่ครับ หกเก้าหกครับ เอฟ ซี ครับ ไป บาดนี้สิพาเข้าไปฟังปู่เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับเด้อว่าเพิ่นฝันอีหยังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
ขออนุญาตปูนะครับเนาะ
โยมมาถามปู่ก็
ครับ
ปู่ก็บ่ใคร่บอกเด้
ครับผม
เออเพราะว่าปู่ก็ปู่บ่เล่นเลขอะนะ
อืม ครับผมอืมโอ้ปู่
ปู่บ่เล่นหยังเลขปู่ก็บ่เล่นอืม
บ่ครับมันแต่อันนี้ปู่ฝันซื่อๆเนาะครับเนาะ
เนี่ยเออ ปู่ฝันซื่อๆปู่บ่ได้เล่นเลขเออ
ครับ ครับผม
โอ้ปูเล่นเลขเล่นเบอร์
เออ บ่
ครับ
แม่นออกใส่จังซี่ปู่ก็บอกมีแต่ว่าออกมันออกมือเด้อลูกหลานหรือพี่ๆน้องๆซี่
โอ้เลข
เอาบัดนี้บัดนี้บัดนี้ช่องจะถามเริ่มถามมาได้อปูเด้อ
ปู่บ่เล่นหยัง ฮะถามหยัง
เดี๋ยวกราบนมัสการเนาะ
จะถามจะขออ่า
มาเนี่ย
โอเค
อืม
เดี๋ยวเฝ้าเปิดเสียง
ครับเอา
อันนี้ไม่ทันนะ
ถูกบ่ทัน
ครับเนาะ
โอเค
กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการครับปู่ครับ
นมัสการครับ
สวัสดีครับ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
โอ้
เออ
มื้อนี้ลูกหลานได้มีโอกาสเดินทางมาก็เลยมานมัสการปู่ก็อยากขอแนวทางนำปู่เนาะครับเนาะ
เออ เออขอมาโลดว่ามาโลดอ่า
เออ ครับ อ่าปู่อั่นฝันดีบ่ครับ เข้าเรื่อง
ก็ฝันก็ธรรมดาล่ะฝัน
ครับผม
<laughs> ครับ
เออฝัน
นิมิตฝันมันบ่ปู
เออนิมิตฝัน
อืม ครับผม
จักก็แม่นบ่แม่นปู่แนวปู่บ่เล่นเลขจักเที่ย
ครับ
ครับ
อ่ามีแต่โยมมาถามปู่ก็บอกไปตามตรงโลด
ครับ
ครับผม
ถูกบ่ถูกก็บ่จักเด้อว่าซั่นเพราะว่าคันบอกเลขนี่มันบ่ดีเพราะว่าจั่งซี้มันเป็นดาบสองคมคือพระนี่แม่นบอกถูกก็บ่ดีบอกถูกก็บ่ดี
ครับ ครับผม ครับผม
จั่งผู้ลงไปอยู่ภาคใต้หั่นน่ะ
ครับ
ผู้ไปอยู่ สองสาม เดือนน่ะมีแต่เขาฆ่าเบิด
ครับ ครับ
แม่นสิถูกก็ฆ่า
ครับผม
บ่ถูกก็ฆ่าอยู่ภาคใต้น่ะตามผู้ลงไป
ครับผมครับอ่า ครับผมครับครับผม ครับ
ว่า
อืม
บาดนี้ปู่ปู่เขาเจ้าเปียวปู่มาอยู่นี่ที่แรกจะปู่ว่าจะให้ปู่อยู่กุฏเทิงคุณปู่บ่มัก
ครับ ครับ ครับ
บางที่เนี่ยพระมันมักสวดมักบ่สวด
อ๋อครับ
ครับ อัน เอา
ปู่
เออ
ปู่ปู่ปู่ฝันจั่งใดครับนิมิตฝัน
นิมิตจังไดค่ะ ฝันจังได
อ๋อฝันว่ามีหญิงมาปาเปียให้เบิ่ง
โอ
โอ้
ครั้บอืม
ครับ
แล้วก็ปู่ก็เบิ่งแล้วปู่ก็เลยให้เขา
อืม
ปู่ก็เลยว่าห้วยมันบ่แม่นแนวแล้วปู่ก็เป็นพระเจ้าก็เป็นโยมเจ้าหนีสา
ครับ
ครับ
บาดนี้ปู่เลยสูนขึ้น
อืม
มันเลยกองก้นให้ปู่เบิ่ง
ครับ
อ๋อ
ปู่ก็เลยปิ้นหลังหนีปู่ก็เลยย่างหนี
อ๋อ ครับ
ก็เท่านั้นล่ะบาดนี้ปู่ก็เลยตีจักสิแม่นบ่แม่นตีไปซื่อ
ปู่ตีเป็นตัวไหนครับ
ครับ
ๆปู่ตีว่านี่สี่สี่กับบ่สี่กับสี่ห้าเท่านั้นหนึ่ง
อา
บ่บ่ซีซีกับซีห้า
เออมี
ครับ
สี่สี่กับสี่
เท่านั้น
อืมครับผมครับ
ห้าพี่น้อง
อืม
อืม
นี่ล่ะงวดที่สองนี่เขามาเฮ็ดให้ปู่เบิ่ง
ครับ
ปู่ให้เขา
อืม
แต่ว่ายิ่งกันนุ่งสิ้นเขินๆดอก
ครับ
มาหั่นน่ะ
อืม
ผมใส่ว่าเจ้าที่อยู่นั่งนั่งนำหมู่นี่ล่ะเพราะว่าผมมาลิเม็ด้เอานั่งมาลิเม็ดที่นอกกระท่อมน้อยหั่น
โอ ครับ ๆ ๆอืม
กระท่อมนั่นล่ะ
ครับอืม
มีครั้งที่สองนี่ล่ะมาบอกปู่
อืมโอ้ ครับ
แต่ว่าบ้านนี่ก็ถูกหลายอยู่เด้ล่ะ
โอ
โอ้
อื
้ ครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้จักสิแม่นบ่แม่น
ครับปูก็ให้
ครับ
เออ
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางครับปู่
เออเออ
อืม
ของปู่บ่เรียนเลขอีหยัง
ตีเบิ่งเด้อค่ะ
ครับผม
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 อืม
อืม คือปู่
มี มีมีแต่บอกชาวบ้าน
มีแต่บอก
มีมี บ่ปู่บ่ให้บอกเด้
ไม่ให้บอก
คันบ่มาถามนี่กูก็บอกเด้
โอ
โอ้
ปู่เพิ่นฝัน
ปู่เพิ่นฝัน
เออมีแต่ฝันนี่ซื่อบ่เรียนหนึ่ง
เอ้า
เออปู่บ่เรียน
อืมครับผมอืม
ค่ะ
อ่า
ครับผม
นอกจากมีคนมาถามปู่ถึงจะบอก
เออค่อยบอก
ครับอืม
ครับ
เพราะว่ามันมันบ่ดี
ครับผม
มันมันบ่งาม
ครับ
ครับผม
อืม
อืม
ก็เลยบ่อยากบอกผู้ใด
ครับ
อืม
คันเพิ่น
ปู่พระธาตุเก่าอยู่นั่นเพิ่นก็เป็นจั่งใดค่ะ พอเว้าย่อๆให้ฟังได้บ่
อ๋อพระธาตุเก่านี่ ที่แรกมันเป็นธาตุอิหยังก็เพิ่นปั้นหยังก่อนดินก้อนนั้นสี่เหลี่ยมนั่น
อ่าหินศิลาแลงครับ
ศิลาแลง
เออนั่นล่ะแล้วเพิ่นก่อขึ้นก่อขึ้น
อืม
บาดนี้อยู่มาสร้างเลยมาเฮาแต่สมัยแต่กี้มันมันก็โดนเติบเนาะสร้างก็มาเฮ็ดหักมุนมีที่แหลก
ค่ะ
โอ้สร้างมาพัง
เบิด เออสร้างมาพัง
ครับ
พังแล้วเพิ่นก็เลยแล้วไป
อืม
บาดนี้อยู่มาปู่มาปู่มาอยู่นี่เออสี่พรรษานี่ล่ะ
อืม
ปู่เลยบอกว่าโยมเอ้ยซั่นให้เอาหินอิหยังขึ้นไปก่อเพิ่นแด่
ครับ
อืม
ก็เลยเพิ่นก็เลยก่อขึ้นไว้
อ๋อ
ก็ก็เท่าซุมื้อแล้วประมาณห้อยสี่พรรษานี่ล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นก่อขึ้นน่ะหินหินซุมนี้
อ๋อ ครับๆๆ อืมครับ
ครับ
แล้วก็เขาเจ้าก็มี
อืม
มานะมาเขาเจ้าก็มาเฮ็ดมาสร้าง
อ๋อ
พวกนาค
ครับคนได้โชคได้ลาภมา
โอ้มีพญานาคสอง
เออเพิ่นเออเพิ่นในโลกได้ทราบมาเขาเจ้าถูกเขาเจ้าก็มาบวงสรวงว่าหั่นกันเด้
ครับ ข้าเจ้ามาขอมาขอโชคขอลาภ
เออขอจากนี้แล้วไป
เออ
อืม
ข้าเจ้าได้มาเฮ็ดมาสร้าง
เขาเจ้าไม่มาสร้าง
คนคนถือเลขถูก
เพราะว่า
ถูกเลขดู
อืม
แต่ว่าถามปู่ปู่บ่บอก
โอ้มีเที่ยแรก
ปู่บอกตรง
โอ้มีแต่บอกทางช่องเที่ยแรกนี่
เออมีแต่บอกนี่ล่ะปู่บ่
ครับโอ้
มีเชื่อแรกพี่น้อง
บอกผู้ใดเออเที่ยแรก
เป็นวาสนาของช่องตัวนี้
ค่ะ
เออ
ครับ
เป็นฝันเนาะปู่
เออ ผู้ฝัน
อืม
ตีเอาเองเนาะคันผู้ใด
ตีเอาเองเด้อผู้
อืม
ตีต่างจากนี้
ผู้ผู้ผู้บ่เฮ็ดบ่ปีบ่เป็น
ครับผม
ครับผมอืม
อ่า แล้วเขาเจ้ามาขอนี่เขาเจ้าก็ไต้ธูปไต้เทียน
อืม
ขอแล้วบาดนี้เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็มานี่
ครับ มันก็จะเพิ่นมาเฮ็ด
ครับผม
เออมาเฮ็ดนี่
ขึ้นเนาะครับเนาะอืม ครับผม
อืม
บาดนี้เขาเจ้าคนเด้
อืม
คนกับพระผู้หนึงอยู่นี่พระก็ตายโยมก็ตาย
อืม โอ้
เนี่ย
เป็นมากลของ
เออคนอยู่อยู่อยู่ธาตุนั่นแหละตัวในธาตุน่ะเออในธาตุธาตุนี่
กลในส สถูปนี่บ่ครับ โอ้
มดมดกองหินขึ้นนั่น
ครับผม อืมครับ
โอ
บาด้นี้ก็เลยตายเด้
โอ้เป็นพระธาตุเก่า
อืม ครับครับ
เป็นธาตุเก่า
ธาตุเก่าเพิ่นได้มากลเอาของดี
อ่า เออ
อืม
ครับโอ้
ปู่เกิดมาปู่ก็เห็นอยู่หั่นโลด
โอ
อืม
้
ปู่เป็นคนบ้านนี้บ่ครับ
ก็บ้านนี้แล้ว
โอ้ ครับ
บ้านนี้ล่ะ
อืม ๆ ๆ ครับ
ก็เกิดมาก็เห็นโลด
อืม เห็นโลดว่าติเห็นเห็น
แต่ว่าอันซุมหมู่นี่รุ่นดอกอันเนี่ย
อัน
อันอันอายุ
ครับ ๆเห็น
อันภูเก็ตหมู่นี่
ปู่เกิดมาก็เห็นสถูปนี่โลด
เออเห็นแบบนี้แต่ว่าซุมนาคซุมหยังนี่เฮ็ดรุ่นปู่ดอก
อ๋อ ครับผม
ครับ
ครับ ๆอืม
อันพิงนาคนี่พิงอันก้อนหินหมู่นี่
อืม อืม
เพิ่นเอามาแต่กี้เนี่ยเพิ่นไปถากอยู่เลาะท่มหน้าปู
ครับผม
แล้วเอามาถากไว้มาแก่ไว้นี่ปู่ก็เลยบอกว่าเออเออ
อืม
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ครับ
เออ
เอามา
อืม
สาธิต
ผู้ใด
อธิษฐานจิตได้ได้สำเร็จบ่
อืม
ได้
ครับ อืม
ผู้ใดมาถือเลขอยู่นี่ก็ดู
อืม
นับบ่ได้
เพิ่น
นะ
นับบ่ได้ป๊า
มาขอโชคขอลาภนำ
ครับ
ด
สถานที่ห้อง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 ก็
นับบ่ได้
อืม
มาขอคืองวดที่สอง
เออ
อืม
นับบ่ได้อ่ะ
แล้ว
ครับผม
ปู่ให้มาแล้วงวดนี้งวดที่สองใช่ไหมครับปู่
อืม
เออ
ถ้าแม่น
จัก บ่แม่นเด้อ
ครับผม
อืม
ย้ำความฝันอีกจักรอบแม่ปู่
เออ
เอฟ ซี สิได้ตีเอานำ
โอ้ความฝันปู่ก็นอนอยู่กระท่อมน้อย
ค่ะ
นอนอยู่กลางเว็นเด้บ่แม่นกลางคืน
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ปู่นั่งนั่งหลายนั่งสมาธิหลายมาก็เลยปวดสิปวดหลังเนาะซั่น
อืม
ก็เลยมานอนอยู่กระท่อมน้อยเห็นตัวกระท่อมน้อยนั่น
ครับผม
ครับผม
ก็นอนปิ้นหัวไปหั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยยกมือใส่เพิ่นปู่เอ้ยมีหยังมาบอกเด้อว่าทันที
ครับ
อืม
บาดนี้ปู่ก็นอนหลับไปกดว่ามีหญิงผู้หนึ่งคนขาวสีขาวดอก
อืม
ครับ
ครับ
นุ่งสิ้นมี
ครับ
อืม
ครับผม
นุ่งเสื้อดำ
ครับ
อืม
อืม
มาโลดมาปาเปียให้ปู่เบิ่ง
โอ้
อืม
ครับผม
เออ
อืม
ปู่ก็เลยห้วยโยมเฮ็ดจั่งซี้ปู่มันมันแนวสิมาเบิ่งของซี้เด้ปู่ตัดออกไปเบิดแล้ว
ครับ
ให้เจ้าหนีซะ
ครับ
อืม
อืม
บาดนี้บ่หนีแล้วใส่ปู่เบิ่งมันว่าจั่งซั้น
อืม
โอ้
อืม
บาดมันเลยหันหลังมาเลยเฮ้อผ้าถุงให้เบิ่ง
ครับ
อืม
กองก้นใจ
เออป้องก้นใส่
อืม
ปู่ก็เลยให้มันปู่ก็เลยผู้เมียขึ้นสาบานเท่านั้น
สิบ่มีเก่า
โอ้
ล่ะ
ครับ อืม
ความนิมิตปู่
อืม
อืม
เออความนิมิตปู่นี่ปู่เลยว่าโอ้แม่ยิงนี่มันต้องคันบ่แม่นสี่ก็สี่ห้าห้าสี่เด้อซั่น
ครับผม
ก็เลยมาคิดว่าคันบ่แม่นสี่ห้าก็ห้าสี่ก็สี่เก้าเพราะว่าผู้เฒ่ากับปู่เท่านั้น
โอ้
ครับผม
เก้า
โอ
เก้า
เพิ่นกอง้ก้นก็เป็นเก้าอยู่ที่ปู่
เออ
นั่นล่ะ
ว่า
ผู้
เอาสี่เก้า
ปู่ก็เฒ่าแล้วก็มีเท่านั้น
สี่เก้า
แม่นอีหลีอะ
เออลืมสี่เก้า
เออ
อ
แล้วบาดนี้
สี่เก้า
แล้วก็
ืม
เลยนะครับเนาะ
ให้
โอปอ
อืม
ญาติโยมคิดเบิ่งเอาเด้อ
มีกระดาษบ่ข้างหลัง
ครับผมครับ
เออ
โอ้มีเลยครับ
อืม ครับโอ้
ก็ปู่ก็คิดให้จั่งซั้นล่ะ
ครับผมโอ้
เออ
สาธุสาธุครับ
อาแต่ว่าคน
คือปู่ให้แนวทาง
โทษนะ
ถูกบ่มียามบาเด้
ครับ
อา
อืม
อืมเป็นจั่งซั้นเด้อยู่วัดนี่
เพิ่มสี่เก้าเด้อเอฟ
อืมอืม
ซี เอาเขียนเขียนมาเลยค่ะ
อืมก็มีเท่านั้นล่ะ
หลายหมองกับพวก
บ่
โอ้ ครับ อืม
มาคนละหมอง
เออ อยู่คนละทิศละทาง แต่ว่าหั้งมาพร้อมกันปู่
ค่ะ
อืม
หลังไม่เดี๋ยวพอกันปู
<laughs>
ก็ไปคิดเอาเด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ยคิดเอา
เออ ครับผม ครับครับ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเพิ่นปู่เพิ่นฝันคิวเนาะ
แต่ว่าอืมอืม อืม อืม
อืม
คันหามันบ่แม่นก็อย่าโกรธร้ายปู่เด้อปู่ฝัน
ครับ อันนี้เป็นความฝันของปู่เนาะครับเนาะ
<laughs> ปู่ฝันซื่อๆ
เออมาถามปู่ปู่ก็เว้าให้
เป็นเลขนิมิตฝันของปู
เออนิมิตฝันซื่อๆ
ฟังครับอันนี้คันบ่
ครับผม
อืม
ถามปู่ก็บ่เว้าให้ผู้ใดฟังครับ
อืมบ่เว้า
ปูว่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิอยู่
ครับ ครับก็นี่ก็คือเป็นแนวทางของปู่ให้มาแล้วนะครับเนาะซึ่งตรงกับเลขที่พ่อไสวเห็นอยู่ที่เสานะครับเนาะอ่าเห็นเลขที่อยู่ที่เสาพอดีนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้ส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ